วยๆ โครงสร้างดีๆ และที่สำคัญเลขไมล์น้อยๆนะคะ รุ่นนี้วันนี้ที่นำมาฝากเป็น TOYOTA YARIS 1.2 นะคะ เป็นตัวสปอร์ตเลยปี 2020 ได้สีเทาสวยๆ คันนี้สำหรับโฉมนี้คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวสปอร์ต 1.2 สปอร์ตตัวกลางนั่นเองลูกค้าขานะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้า Minor Change มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อยากจะบอกเลยว่าที่นี่ทุกคันเราเน้นคัดมาให้แล้วนะคะ ได้รับคุณภาพดีๆแน่นอน สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องอ้อนนะคะ ที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์ชาแนลวันนี้อ้อนมีรถเก๋งแฮชแบ็ก5ประตูมาฝากนะคะ กับรถสวยๆ โครงสร้างดีๆ และที่สำคัญเลขไมล์น้อยๆนะคะ รุ่นนี้วันนี้ที่นำมาฝากเป็น TOYOTA YARIS 1.2 นะคะ เป็นตัวสปอร์ตเลยปี 2020 ได้สีเทาสวยๆ คันนี้ เป็นรถสวยมือแรกมือเดียวนะคะ ที่ประวัติดีมากๆเลยนะคะ และที่สำคัญไมล์วิ่งมาเพียงแค่ 40,000 กิโลเท่านั้นเองค่ะ ลูกค้าขานะคะ ได้รถสวยรถมือเดียวเลขไมล์น้อยๆตัวรถโครงสร้างสวยๆ โครงสร้างเดิมๆ และที่สำคัญเป็นรถปีใหม่ที่บอกได้เลยว่า สวยทั้งภายนอกและภายใน และก็รุ่นนี้เองเป็นรุ่นที่ยอดฮิตขายดิบขายดีในท้องตลาดแน่นอน เดี๋ยวตามน้องอ้อนมาเลยว่าจะได้รถสวยคันนี้ไปครอบครองเนี่ยลูกค้าจะได้ความคุ้มค่าอะไรบ้าง เดี๋ยวตามน้องอ้อนมาดูเลยนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าเลยนะคะสำหรับโฉมนี้คันนี้อย่างที่บอกไปว่าเป็นตัวสปอร์ต 1.2 สปอร์ตตัวกลางนั่นเองลูกค้าขานะคะ ตัวนี้จะเป็นโฉมหน้า Minor Change มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ออกแบบนะคะในส่วนของบอดี้โครงสร้างมาให้ทรงสปอร์ตให้สวยสปอร์ตมาให้เรียบร้อยกับตาไฟหน้าที่โฉบเฉี่ยว แล้วก็เป็นไฟหน้าแบบตัวโปรเจคเตอร์มาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ ตัวนี้รุ่นนี้เองนะคะ ตัวแม็กของเขาจะได้แม็กนะคะ ร่องแบบนี้นะคะ เป็นแม็กที่ปัดเงามาให้ two-tone เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นแม็กที่สวยมากๆ มาพร้อมกับยางดันลอปนะคะ ดอกยางยังลึกยังเต็มยังแน่นใช้งานได้อีกยาวๆเลยสำหรับคันนี้นะคะโฉมนี้เองอยากบอกเลยว่าเป็นโฉมที่ฮิตมากๆและที่สำคัญบอดี้เขาสวยสปอร์ตมาก สังเกตจากกระจกนะคะ กระจกหูกระจกด้านข้างนะคะ จะเป็นสีดำ piano black ตัดกับสีเทาแบบนี้นะคะ บอกได้เลยว่าสีของเขานี่สวยมากๆนะลูกค้า เป็นยาริสแฮชแบ็ก5ประตูที่สวยใหม่ไมล์น้อย และเป็นรถมือเดียวที่ภายในสภาพกริบมากๆนะคะ ดูได้เลยว่าโฉมนี้รุ่นนี้นะคะ ภายในเนี่ยจะเป็นตัวคอนโซลด้านหน้าเองนะคะ ตัวคอนโซลกลางเองนะคะ ก็ได้ในอะไหล่ของความที่เป็นความสปอร์ตที่ออกแบบมาแบบลงตัวนะคะ ระบบความปลอดภัยคันนี้มีมาให้เยอะมากๆกับถุงลมนิรภัยมากถึง 7 ตำแหน่งเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้รุ่นนี้นะ และยังไม่พอนะคะ เบาะเองเนี่ยเบาะอย่างที่บอกไปว่าเป็นเบาะตัวเบาะหนังมาให้นะคะ ให้ความสปอร์ตแน่นอนนะคะ กับด้านข้างของเขานี่ดูความเดิมได้เลยค่ะนะคะ หัวน็อตเดิมๆนะคะนี่เลยนะคะ บอกได้เลยว่าคันนี้รถสวยจริงๆ เดี๋ยวแกะเม็ดอาร์คให้ดูนิดนึงแล้วกันโอ้เป็นรถที่ ใหม่อยากบอกว่าสวยมากๆนะนี่ค่ะ แกะอย่างละนิดอย่างละหน่อยแล้วกันนะคะสำหรับตัวโครงสร้างของเขานะคะ ลูกค้าขาเม็ดอาร์คสวยๆแห้งๆแบบนี้นะคะ การันตีรับประกันความสวยได้เลยนะคะ กับรถปี 2020 นะคะตัวนี้แผ่นเพจตรงรุ่นและที่สำคัญนะคะ สวยด้านหน้าแล้วด้านหลังก็สวยไม่แพ้กันนะคะนี่ค่ะ มากๆ ระบบภายในตัวนี้เป็นไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยทั้งหมดนะคะสำหรับตัวนี้เองนะคะโฉมนี้อยากบอกเลยว่าเป็นโฉม Minor Change ที่ออกแบบมาได้สปอร์ตและลงตัวสุดๆเลยสำหรับคันนี้รุ่นนี้ เรามาดูกันที่ด้านหลังเลยดีกว่านะคะสำหรับด้านหลังเขาก็จะมีโลโก้แบรนด์ของเขามาให้นะคะ เป็นตัวโครเมียมนะคะ Toyota Yaris นะคะสำหรับตัวนี้เอง มาพร้อมกับกล้องมองหลังมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้มีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ และที่สำคัญกล้องมองหลังไม่พอมีกล้องบันทึกเหตุการณ์มาให้ด้วยนี่เลยนะคะสำหรับด้านหลังของเขานะคะ ชุดอะไหล่เนี่ยตกแต่งมาด้วยกับสีดำ piano black ทั้งหมดอย่างที่บอกไปนะคะเราดูลาดด้านในได้เลยนะคะ ภายในสวยๆ กว้างๆ แบบนี้นะคะ สภาพกริบมากๆสำหรับตัวนี้เดี๋ยวน้องอ้อนเปิดให้ดูด้านล่างนะคะ รุ่นนี้โฉมนี้อยากบอกว่าเป็นตัวรุ่นใหม่แล้วจะไม่ได้มีในส่วนของล้ออะไหล่ให้นะลูกค้าค่ะนะคะ แต่ว่าเขาจะได้ในส่วนของตัวชุดปะยางฉุกเฉินมาให้แทนดูแผ่นรองตรงนี้นะคะ สภาพยังสวยยังกริบอยู่เลยรถปี 2020 นะคะ ตัวนี้นะคะ สวยมากๆภายในกว้างๆ และที่สำคัญดูเลยค่ะนะคะ ในส่วนของหัวน็อตนะคะ ด้านท้ายเองนะคะ ก็สวยโครงสร้างเดิมๆนะคะ และที่สำคัญสีนี้ได้สีเทา ถ้ามีรอยแกะรอยแงะรอยขันไขลูกค้าขาดูง่ายแน่นอน แต่รถคันนี้นะคะ สวยทุกองค์ประกอบนะคะ อยากบอกเลยว่าสวยเดิมจริง ๆนะคะ เป็นอีกหนึ่งคันที่ คันนี้บอกได้เลยว่าต้องมีในครอบครองแล้ว เพราะว่าอะไรราคาถูกมากๆ วันนี้ประหยัดไปจากรถใหม่เนี่ยครึ่งต่อครึ่งเลยนะลูกค้าขาและที่สำคัญคือเดี๋ยวมาดูเลขไมล์กันก่อน แล้วค่อยไปบอกราคาแล้วกันนะคะ สำหรับรุ่นนี้เองอย่างที่บอกไปว่าเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเกียร์อัตโนมัติ แล้วก็ได้ในส่วนของตัวสปอร์ตนะคะ เป็นตัวกลางนะ ออปชันที่ให้มาก็ลดหลั่นกันไม่เยอะค่ะลูกค้านะคะ กับตัวใหม่นะคะ ตัวที่เป็นตัวสปอร์ตพรีเมียมนะคะ ในส่วนของรุ่นท็อปของเขานะคะ คันนี้เองได้ในส่วนของพวงมาลัย multifunction แต่ไคลแม็กที่สำคัญเลยคือเลขไมล์นี่เลยนะคะ เลขไมล์วิ่งมาน้อยๆค่ะ รถปี 20 นะคะ 47,026 กิโลเมตรนะคะ ไมล์แท้นะคะ ลูกค้าขาสวยๆ แบบนี้บอกได้เลยว่ารถคันนี้สวยเดิมนะคะ ใครสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมมาได้เช็คศูนย์ได้นะคะ ลูกค้าขามาขอข้อมูลเพิ่มเติมกับทางน้องอ้อนได้เลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ได้เกียร์ออโต้อย่างที่บอกไปนะคะ ได้ระบบของตัวระบบแอร์ล่ะ ทีนี้เดี๋ยวดูระบบแอร์กันด้วยนะคะ ตัวแอร์เป็นแอร์ออโต้นะคะ ลูกค้าขานี่เลยสามารถปรับฟังก์ชันของเขาใช้งานได้ ตัวหน้าจอที่ออกแบบมานะคะ ตรงนี้น้องอ้อนบอกเลยว่าคอนโซลสวยมากๆนะคะ ออกแบบดีไซน์มาได้สปอร์ตนะคะ โฉบเฉี่ยวนะคะ ในส่วนของการดีไซน์ของเขานะคะ ในส่วนของตัวการใช้งานก็ไม่จุกจิกแน่นอนสำหรับเครื่องยนต์ของ Toyota แล้วนะคะ ในส่วนของเครื่องยนต์เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ การันตีได้เลยว่ารถสวยรถเดิมนะคะ ที่นี่มีให้แล้วกับราคาที่สวยจับต้องได้ ราคาสบายกระเป๋าผ่อนจ่ายด้วยงบเบาๆนะคะ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ยอดจัดล้นๆไม่ต้องพูดถึงเลยลูกค้าค่ะเดี๋ยวเราดูตัวนี้กันก่อนละกันในส่วนของห้องเครื่องนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์นะคะ ในส่วนของ เครื่องยนต์เบนซินมาให้นะคะ รถเก๋งอีโคคาร์ขนาดเล็กประหยัดน้ำมัน 23 กิโลลิตรได้นะคะสำหรับตัวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นรถที่ เหมาะกับการใช้งานหนึ่งด้วยเน้นความประหยัดน้ำมัน แล้วก็ที่สำคัญคันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.2 ลิตรนะคะ 92 แรงม้ามาให้นะคะสำหรับคันนี้ ห้องเครื่องสวยๆ แก้มข้างสวยๆ หัวน็อตเดิมไม่เคยขยับนี่เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นด้านซ้ายด้านขวาของเขาเองนะคะ ซูมได้เลยนะคะ ในส่วนของตัวแก้มข้างนะคะ หัวน็อตเดิมทุกจุดสวยทุกจุดนะคะ marking แต้มสียังอยู่ลูกค้าขาและที่สำคัญในส่วนของชุดของเหลวต่างๆนะคะ ทางเรานะคะมีการเช็คเปลี่ยนให้ตลอดดูได้เลยนะคะ น้ำมันเครื่องนะคะ เช็คให้ไม่เคยขาดลูกค้าขาบอกได้เลยว่าออกรถที่นี่สบายใจหายห่วงได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการ maintenance เอง การ service เองบริการหลังการขายของเราเองนะคะ รถทุกคันที่นี่สวยสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ อยากจะบอกเลยว่าที่นี่ทุกคันเราเน้นคัดมาให้แล้วนะคะ ได้รับคุณภาพดีๆแน่นอน กับราคาที่วันนี้น้องอ้อนจะมาแจ้งโปรโมชั่นสุดพิเศษให้กับทางลูกค้าของมงคลคาร์เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้ Toyota Yaris 1.2 นะคะ ตัวสปอร์ตนะคะ ปี 2020 สีเทาคันนี้ราคานะคะ สุดคุ้มค่าราคาสบายกระเป๋าแน่นอน 399,000 บาทเท่านั้น 399,000 บาทเท่านั้น ซื้อสดได้ซื้อผ่อนก็ดีลูกค้าขาอยากได้เงื่อนไขแบบไหนนะคะ สอบถามข้อมูล แล้วก็โทรหาน้องอ้อนได้เลย 0615415387 ออนแอนมงคลคาร์เซ็นเตอร์เบอร์นี้ add ไลน์มาหาน้องอ้อนได้เลยนะคะ วันนี้ก็ประหยัดงบในกระเป๋าได้มากถึงกว่า 300,000 บาทเลยทีเดียว เพราะรถใหม่ป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ 609,000 บาทนะคะ ใครสนใจ inbox สอบถามข้อมูลแล้วก็อย่าลืมนะคะ ติดตามในส่วนของช่องทางของเราทุกๆ ช่องทางของมงคลคาร์เซ็นเตอร์ไว้ด้วยนะคะ วันนี้น้องอ้อนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ